สวนผลไม้ผสม ติดภูเขา ติดลำธาร สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนผลไม้ผสม มีผลไม้อยู่หลายอย่างเลยนะครับ มีทุเรียน เงาะ มังคุด มะขามหวาน มะพร้าวน้ำหอม และก็กล้วยนะครับ สวนผลไม้แปลงนี้มีเนื้อที่ 4 ไร่ ส่วนเอกสารไม่ใช่โฉนดนะครับ เป็นเอกสารทำกิน ราคาขายไร่ละ 150,000 บาท พื้นที่แถบนี้ก็จะเป็นเอกสารทำกินทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ท บ้านสวน สวนมะขามหวานนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในหุบเขาเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่น อากาศดี เย็นสบายตลอดทั้งปี ส่วนน้ำในลำธารก็มีตลอดทั้งปีเลยนะครับ สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นเทือกเขาที่สูงใหญ่ และก็ยาวด้วยนะครับ มีต้นไม้ มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้ขึ้นอยู่บนภูเขาอย่างหนาแน่นเลยนะครับ และก็ยังมีสัตว์ป่าอีกมากมายอยู่บนภูเขา ส่วนน้ำในลำธารนะครับ ทางเจ้าของที่ดินท่านบอกว่ามีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ มีสัตว์ป่าลงมากินน้ำ มีเก้ง มีกวางนะครับ ลงมากินน้ำในลำธารด้วยนะครับ ส่วนน้ำในลำธารก็จะไหลลงไปในอ่างเก็บน้ำช้างตะลูดนะครับ อ่างเก็บน้ำช้างตะลูดอยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนพื้นที่รอบอ่างน้ำก็จะมีรีสอร์ท มีบ้านเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางนะครับ แยกจากถนนลาดยางหมายเลข 2275 เข้ามาหาแปลงที่ดินก็ประมาณ 1.8 กิโลนะครับ ลงจากถนนลาดยางต่อด้วยถนนคอนกรีต ลงจากถนนคอนกรีตเข้ามาหาแปลงที่ดินของเราประมาณ 800 เมตรนะครับ รวมแล้วตั้งแต่ถนนหมายเลข 2275 นะครับ เข้ามาถึงแปลงที่ดิน 1.8 กิโลเมตรนะครับ ส่วนเรื่องน้ำประปาไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ไฟฟ้าเสาสุดท้ายห่างจากแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ 800 เมตรนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางนะครับ เริ่มจากอ่างเก็บน้ำเข้ามาหาแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนดินนะครับ สลับกับ ลำธาร ถ้าจะใช้รถยนต์นะครับ ก็จะต้องใช้รถยนต์แบบ 4 wheel นะครับ หรือเดินเท้าเข้ามาวิ่งมาตามลำธารนะครับ หรือจะใช้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะสะดวกก็เป็นรถยนต์รถ 4 wheel นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ติดลำธารโค้งตามลำธารประมาณ 100 เมตรนะครับ พื้นที่ที่ติดลำธารก็จะมีสวนกล้วยนะครับ มีเงาะ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ บรรยากาศดี อากาศดี เย็นสบายตลอดทั้งปีเลยนะครับ ต้นไม้ก็จะเขียวงามตลอดทั้งปีนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้บ้านสวนที่อยู่ในหุบเขาท่ามกลางธรรมชาตินะครับ อยู่ใกล้แหล่งน้ำอยู่ใกล้ลำธารนะครับ จากแปลงที่ดินของเราไปที่อำเภอหล่มสักประมาณ 35 กิโลนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ 32 กิโล วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว 47 กิโลนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากสนามบินเพชรบูรณ์นะครับ ประมาณ 25 กิโล ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่เนินภูเขาขึ้นไปเลยนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีมะขามหวาน มีเงาะ มีมังคุดนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านล่างที่ติดกับลำธาร ก็จะมีเงาะ มีทุเรียนประมาณ 2-3 ต้นนะครับ แล้วก็มีกล้วย จะเน้นไปทางเงาะกับมะขามหวานมากกว่านะครับ ท่านที่สนใจสวนผลไม้แปลงนี้ นัดดูสวนผลไม้กับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 เรียกเบอร์นะครับ 0887902134 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ